มาเริ่มกันเลยนะครับชั่วโมงนี้กับเรื่องของวลีและประโยควลีและประโยคนักเรียนก็จะเคยเรียนมาแล้ว เคยเรียนมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนความรู้เดิมนะครับแล้วก็เสริมความรู้ใหม่เข้าไป ในเรื่องของวลีและประโยคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบความรู้ที่ครูแจกให้นักเรียนไปก็ไปดูประกอบกัน วันนี้ให้ดูแค่เรื่องวลีกับประโยคก่อนง่ายๆนะครับ วลีคืออะไร วลีก็คือ กลุ่มคำตั้งแต่2คำขึ้นไปนะครับกลุ่มคำตั้งแต่2คำขึ้นไปเรียงติดต่อกันอย่างมีระเบียบแล้วก็มี เนื้อความที่ไม่สมบูรณ์พอที่จะเป็นประโยค ไม่มีเนื้อความที่จะ สมบูรณ์พอที่จะเป็นประโยค แต่มันก็ยังว่ามีความหมาย พอเข้าใจได้ ก็คือยังไม่เป็นประโยคอาจจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป คำว่าประโยคจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงถึงจะเป็นประโยคได้ แต่คำว่าวลีนั้นก็คืออาจจะขาดไปส่วนใดส่วนหนึ่งอาจจะมีแค่ภาคประธานหรืออาจจะมีแค่ภาคแสดงมาประกอบกัน แค่นั้นเองแต่ยังไม่สมบูรณ์ พอที่จะเป็นประโยคได้ ส่วนวลีนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ ประโยคเท่านั้นนะครับสำหรับวลี ไปดูว่าวลี มันมีชนิดไหนบ้างนะครับมาดูชนิดแรกนะครับ ชนิดแรกก็คือ นามวลีนะครับนามวลี นามวลีคืออะไรก็คือ กลุ่มคำที่มีคำนามอยู่ข้างหน้าเราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับคำนาม คำนามก็คือเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือ สถานที่ พืช ต่างๆอันนั้นเรียกว่าคำนาม คำนามนำหน้าจะเรียกว่า นามวลี อย่างเช่นตัวอย่าง ครูวิทยาศาสตร์ ครูวิทยาศาสตร์คำที่อยู่ข้างหน้าก็คือคำว่าอะไรครับ คำว่าครู คำว่าครูนำหน้า เพราะฉะนั้นคำว่าครูนี้ก็คือคำ นาม คำนาม นำหน้าเพราะฉะนั้นครูวิทยาศาสตร์จึงเรียกว่าเป็นนามวลี นะครับ หรือ ตัวอย่างอีกเช่นนักเรียนชั้นประถม นักเรียนชั้นประถม คำที่อยู่ข้างหน้าก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ คำว่านักเรียน นักเรียนตัวนี้แหละก็คือคำนาม นามวลีก็คือกลุ่มคำที่มีคำนามอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ นักเรียนคนใดที่ยังไม่ปิดไมค์นะครับรบกวนปิดไมค์นิดนึง ใครเอ่ยยังไม่ปิดไมค์ นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะครับ ได้ยินครูไหมเอ่ย นักเรียนคนไหนอยู่ธนาคารหรือเปล่าครับ นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะครับ นักเรียนบอกเพื่อนหน่อยนะครับคนที่ยังไม่ปิดไมค์ปิดเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ นามวลีนะครับ นามวลี ก็จะมีคำนามอยู่ข้างหน้าแต่มันยังไม่สมบูรณ์พอที่จะเป็นประโยค สมมุติว่าครูวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเป็นประธานได้แต่มันขาดภาคแสดงไปก็คือเราจะยังไม่รู้เรื่องว่ามันจะสื่อถึงอะไรก็คือยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงขั้นเป็นประโยคอันนี้ก็เรียกว่านามวลีนั่นเองนะครับ ไปดูชนิดที่สองของวลีก็คือ สรรพนามวลีสรรพนามวลี สรรพนามวลีก็คือ จะมีกลุ่มคำที่มีคำสรรพนามนำหน้านะครับเช่น เราทั้งหมด หรือเขาทั้งหลายพวกนี้ อันนี้เราจะเรียกว่า คำ สรรพนาม ใช่ไหมครับ ทั้งเราแล้วก็ เขานะครับ เรียกว่าสรรพนามวลี เพราะว่าเรากับเขานี้เป็นคำสรรพนามก็คือมีคำสรรพนามอยู่ข้างหน้านั่นเองง่ายๆก็จะเป็น สรรพนามวลีนั่นเองนะครับ ต่อไปชนิดที่3นะครับชนิดที่3ชนิดที่3เราจะเรียกว่ากริยาวลี กริยาวลีคำกริยาเราเรียนไปแล้วก็คือกลุ่มคำที่มี คำกริยานำหน้านะครับ กลุ่มคำที่มีคำกริยานำหน้านะครับ เช่น เดินเชื่องช้าหรือฝึกวาดเขียน ก็จะมีคำว่าเดินกับคำว่าฝึก ที่เป็นคำกริยานำหน้านะครับแต่มันยังสมบูรณ์ไหม ยังไม่สมบูรณ์เพราะไม่รู้ว่าใครเดินไม่รู้ว่าใครฝึกเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังเป็นวลีอยู่นั่นเองนะครับยังไม่ได้เป็นประโยคเพราะยังขาด อาจจะขาดภาคประธานหรือขาดภาคแสดงไปนะครับ อันนี้จะ เรียกว่า กริยาวลีก็คือ มีคำกริยาอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ ต่อไป วิเศษวลีนะครับวิเศษวลี วิเศษวลีก็คือ กลุ่มคำที่มีคำวิเศษ นำหน้าก็คือมีคำวิเศษนั้นนำหน้า เช่น เลวทรามหยาบช้าอันนี้ก็คือยังไม่เป็นประโยคเป็นแค่กลุ่มคำ หรือเปรี้ยวหวานมันเผ็ดพวกนี้ก็คือมีคำวิเศษ วิเศษก็คือพวกที่บอกรูปรส กลิ่นเสียงสีความรู้สึกจำได้ไหมครับคำวิเศษ เรียนไปรูปร่างสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม พวกนี้ รสชาติเปรี้ยวหวานมันเผ็ด กลิ่นหอมเหม็น เสียงก็ดังเบาพวกนี้ เรียกว่าคำวิเศษนั่นเองนะครับ ก็จะมีคำวิเศษอยู่ข้างหน้าเราเรียกว่าวิเศษวลีหรือกลุ่มคำที่เป็นคำ วิเศษนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ บุพบทวลีนะครับบุพบทวลี บุพบทวลีก็คือ กลุ่มคำที่มีคำบุพ บทนำหน้าคำบุพบทเพิ่งให้นักเรียนเรียนไปนะครับก็จะมี คำบุพบทเช่นบนริมในใต้บนล่าง พวกนี้ใกล้ไกลที่อยู่ข้างหน้าคำเช่นในครั้งก่อนก็คือยังไม่สมบูรณ์เป็นคำบุพบทข้างหน้าบนความยากลำบากอะไรบนความยากลำบากล่ะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ก็จะเรียกว่า บุพบทวลีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสันธานวลี สันธานวลีก็คือกลุ่มคำที่มีคำสันธานนำหน้านั่นเองนะครับกลุ่มคำที่มีคำสันธานนำหน้าตัวอย่างเช่น ตั้งแต่ครั้งโน้น หรือ แต่เดี๋ยวนี้ ก็จะเป็นคำสันธานที่อยู่ข้างหน้า เราก็จะเรียกว่าสันธานวลีหรือกลุ่มคำ ที่เป็นคำสันธานอยู่ข้างหน้า มาดูอีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นชนิดของ วลีก็จะเป็นอุทานวลีนะครับอุทานวลี ก็จะเป็นกลุ่มคำที่มีคำอุทานนำหน้านะครับมีคำอุทานนำหน้าตัวอย่างเช่นเฮ้อโล่งอกเสียที โถอีกแล้วหรือพวกนี้คำอุทานที่เราเรียนไปเมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ วลีนั่นเอง วลีใช้ทำอะไรก็คือจะใช้ไปเป็นส่วนประกอบของ ประโยคนะครับส่วนประกอบของประโยค นั่นเองนะครับ ทบทวนวลีนะครับ วลีถือว่าเป็นประโยคหรือยัง ยังไม่ถือว่าเป็นประโยคเพราะมันยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ได้ใจความ จะต้อง ไปประกอบกับส่วนใดส่วนหนึ่งก่อนเพื่อให้ได้ใจความสมบูรณ์ นะครับนามวลีก็คือจะมีคำนามอยู่ข้างหน้าเป็นกลุ่มคำที่มีคำนามอยู่ข้างหน้า สรรพนามวลีก็มี สรรพนามข้างหน้ากริยาวลีก็เป็นกลุ่มคำที่มีคำกริยาข้างหน้าวิเศษวลี ก็เป็นกลุ่มคำที่มีคำวิเศษอยู่ข้างหน้านะครับ บุพบทวลีก็จะเป็นกลุ่มคำที่ มี คำบุพบทอยู่ข้างหน้า นะครับแล้วก็ สันธานวลีก็จะมีกลุ่มคำสันธานอยู่ข้างหน้าแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอุทานวลี ที่จะ มีคำอุทานอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับเรื่องของวลี ใครไม่เข้าใจนักเรียนถามได้นะครับ เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจเรียบร้อยนะครับมีใครไม่เข้าใจไหม โอเคทีนี้เรา มาดูเรื่อง ของประโยคต่อทีนี้ ประโยคก็จะ สมบูรณ์ขึ้นกว่าวลีนะครับทีนี้มาดูประโยคประโยคคืออะไรประโยคก็คือถ้อยคำที่มีความเกี่ยวข้องกัน ถูกต้องตามระเบียบ ของภาษาและมีเนื้อความบริบูรณ์ว่า ใคร ทำอะไร แล้วก็ประกอบด้วยภาคประธานและก็ภาคแสดง เราจะเรียกว่าประโยคนะครับประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ ภาคแสดงเราถึงจะเรียกว่าประโยค ภาคประธานคืออะไรไปดูก่อน ภาคประธานก็คือ ผู้ที่แสดง กิริยาอาการต่างๆเรียกว่าภาคประธาน ภาคประธานก็คือคนที่แสดงอาการก็คือคนที่จะทำอะไร ที่ผู้ที่จะแสดงในประโยคนั้นว่าจะทำอะไร คนที่จะเป็นประธานได้ก็ มีคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ที่จะเป็นภาคประธาน ก็คือผู้ที่กระทำนั่นเองภาคประธาน นะครับ แล้วก็ภาคแสดงภาคแสดงคือ ส่วนที่เป็นกริยาอาการต่างๆของภาคประธาน ก็ได้แก่คำกริยา นะครับที่จะเป็นภาคแสดงนะครับ ภาคแสดงก็คือ สิ่งที่จะบอกว่าประธานนั้นเขาทำอะไร อันนี้จะเรียกว่า ภาคแสดงก็คือแสดงว่าประธานนั้นทำอะไร แบบไหนอย่างไร อันนี้เรียกว่า ภาคแสดงนะครับอันนี้เรียกว่าภาคแสดง นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่าง ประโยค เช่น แมวเล่นในสวน ภาคประธานก็คือคำว่าแมวก็คือเอาแมวมาตัวเดียวแมวคือภาคประธาน ส่วน เล่นในสวนจะเป็นภาคอะไรครับ ภาคแสดง นั่นเองนะครับภาคแสดงนักเรียนถ้ามันมีกรรมเราก็เอามาหมดเลยตั้งแต่กริยาไปถึงกรรม ถ้ามันไม่มีกรรมก็เอามาแค่กริยาก็คือต่อหลังของประธานนั่นแหละคือภาคแสดง หรือตัวอย่างเช่น มาลี ขายผลไม้ทุกวัน มารีก็จะเป็นภาคประธาน ส่วน ขายผลไม้ทุกวันก็จะเป็นภาคแสดงนั่นเองนะครับ หรือฝนตกประโยคสั้นๆแบบนี้ ฝนก็เป็นประธาน ตกก็เป็น ภาคแสดงหรือนกบิน นกก็เป็นประธานบินก็เป็นภาคแสดง หรือถ้าประธานมันมีส่วนขยาย อย่างเช่น เด็ก สมมติครูบอกว่าเด็กตัว อ้วน กินข้าว จุ มาก ภาคประธานก็คืออะไรครับเด็กตัว อ้วนเอามาหมดเลยไม่ว่าจะมีขยายหรือไม่ขยายถ้ามันเป็นส่วนประกอบที่เรียกว่าประธานเราก็จะเรียกว่าภาคประธานนะครับเราก็จะเรียกว่าภาคประธานเพราะฉะนั้นภาคประธานก็คือเด็กตัวอ้วน ส่วน กินข้าวจุมาก มันจะมีกรรมก็จริงเราก็ต้องเอากรรมมาด้วย ทั้งหมดทั้งมวลเลยกินข้าวจุมากนี่เรียกว่าภาคแสดง นั่นเองนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าประโยค นั่นเองนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าประโยค ถ้าสมมุติว่าประโยคนี้ครูตัดคำว่าแมวออกเนี่ยตัดคำว่าแมวออกถ้าเหลือเฉพาะเล่นในสวนหลังบ้านตัดคำว่าแมวออกเหลือแค่เล่นในสวนหลังบ้าน แสดงว่าเล่นในสวนหลังบ้านนั้นเป็นอะไรครับเป็นวลีนั่นเอง วลีก็จะมีภาคประธานมาประกอบจึงจะกลายเป็นประโยคเพราะไม่รู้ว่าใครเล่นใช่ไหมครับถ้าปิดคำว่าแมวไว้ สมมติครูตัดคำว่าแมวออกก่อน มีแค่เล่นในสวนหลังบ้าน เพราะฉะนั้นเล่นในสวนหลังบ้านก็จะเป็นวลีวลีชนิดอะไรเล่นเล่นเป็นคำกริยานำหน้าก็จะเป็น กริยาวลี นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ประโยคนั่นเองนะครับก็คือจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานบวกภาคแสดงถ้าขาดไปสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขาดประธานได้ไหมครับ ขาดประธานได้ไหม ขาดประธานก็จะไม่เป็นประโยคก็จะไม่ได้ก็จะเป็นเพียงแค่วลี หรือ ขาดภาคแสดงก็จะเป็นแค่วลี จะไม่ถึงกับการเป็นประโยค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ประโยคนะครับ นักเรียนแยกออกไหมระหว่างวลีกับประโยค แยกได้ไหมครับใครมีอะไรสงสัยไหมเอ่ย ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด มีใครไม่เข้าใจไหมครับ เข้าใจทุกคนนะ ไม่ตอบโต้แสดงว่านักเรียนเข้าใจดีนะครับ ต่อไป ทีนี้เรามาดูใบงานใบงานเรื่องนี้ เดี๋ยวครูจะส่งลงให้อีกทีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเอาใบงาน ใบงานนี้จะเป็นเรื่องของวลีกับประโยคนะครับ คำสั่งเขาบอกว่า เขาบอกนักเรียนว่าจงพิจารณาข้อความที่กำหนดให้ว่าเป็นวลีหรือประโยคนะครับ จงพิจารณา ข้อความที่กำหนดให้ว่าเป็นวลีหรือประโยค นักเรียนพิจารณาแบบไหนก็ต้องดูว่ามันมีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงหรือไม่ ถ้ามันมีครบทั้งภาคประธาน และภาคแสดงก็แสดงว่ามันเป็น ประโยค ตัวอย่างเช่นขี่ช้างจับตั๊กแตน ตั๊กแตนถูกจับมีทั้งภาคประธานภาคแสดง ภาคประธานก็คือขี่อะไรครับ ขี่ช้างใช่ไหม จับตั๊กแตนก็จะเป็นภาคแสดงเพราะฉะนั้น ช่องขี่ช้างจับตั๊กแตนเอามาใส่ ตรงไหนครับ ใส่ตรงประโยคนักเรียนก็เอามาเขียน ขี่ ช้าง จับ ตั๊กกะแตน ถ้าอันไหนมันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป เราก็จะเรียกว่าวลี เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจนะครับโอเคถ้างั้นนักเรียนลงมือทำใบงานให้เรียบร้อยครับ